สวัสดีค่ะพี่น้องมุ้เจ้าค่ะมื้อนี้ซองกินไปเราไปพี่น้องค่ะ กินข้าวกินน้ำค่ะ ยามมื้อเช้าค่ะ
เออห้องนั่นล่ะ ห้องมันสิกินน้ำซุปข่อยอยู่นั่น
เอามันคือจั่งเอารถไปถอยเขา
ไปแล้ว เขา
เอาไปแล้ว
ฝึกสอนแล้วแล้ว มาค่ะพี่น้องค่ะกินได้ข้าวปุ้น
เออฝึกสอนแล้วแล้วมันหนีแล้ว มันเป็นแต่สร้างเหี่ยงเนี่ย
ข้าวปุ้นเขาเจ้ามาส่ง
เดี๋ยวแต่คน
น้ำมันเค็งเนาะ
พี่น้องค่ะเลยเหมาเขาเจ้า
คนอ้วนๆจริง
เดินเปิดเดินว่า
มึงเขาบอกเขารถไปจะขึ้น
บ่ได้ยินนี่แหมไปพี่น้องนำปลาคอเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
ครบสามเดือน
เจ้าจะกินง่ายไปบอกแล้วก็เรียกเนาะ
มาปลาคอพี่น้องนี่อุดหนุนเพิ่นค่ะพี่น้องนี่มันจะเห็นบ่คะ สามสี่ถุงพี่น้องค่ะ
ซื้อมาจากไทยบอกเขาเจ้าแน่
อุดหนุนค่ะอุดหนุนคุณป้าค่ะคุณป้ามาขายค่ะได้กินกับปุ้นค่ะ ทั้งข้าวอันไข่เจียวพี่น้องค่ะกินข้าวน้ำอันนี้น้ำค่ะ
รวดโคตร
ฮะเอายินสิซะบ่ติเอามาเสียเสียจังหน่อย
อืมอืมบ่แล้ว
ฉันเค้กเสร็จแล้ว
อืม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 
นี่สิ
ยังไงจ่ายเงิน
ถอดไข่ดาวหน่อยอย่าไปไว้ซ่านเราผู้ขา
ยังไม่เคยกินไข่ได้หญิง
ว่ากินยักษ์เจียกันเลยมันถอดไข่
พอ
ไม่รู้มากัน ไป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 ยังไปอาบน้ำเพื่อน
ไปแม่ไปมะม่วงน้ำกันเอา
บ่ได้
กินข้าวแล้วไปอุดรพี่น้องค่ะ
วันนี้จะไปเส้นทอน
ไปธุระ
โหโหโหไปยังหมู่บ้านคุณมาแม่นบ่
เอ้ยบ่อยเออ
บ้านเพื่อขายจักรยาน
ฮะ
อืมเราเคยสั่ง
มาให้บ้านเพื่อขายจักรยาน
ขายจักรยานบอกไอ้ไปเดี๋ยวจักรยานมาขายไปแรง
ซื้อร้านมันเลย
ซื้ออะไรมันไหน
สองพัน
จักรยานเออขายขาย
คือแบบพันหนึ่งพันอ่ะ
โอ้ยงามอยู่เด้อ
พันไหน พันแด
เขาจะสลักเหล็กไม่ไม่อยู่
ของไผ่
ไอ้ไปดิ
ไปเรียนเฮ็ดงานเมืองข่อย
ว่าซื้อเอาหญิงซื้อ
บอมันใหญ่บอ
ไง
พอดีพอดี
เป็นแบบแห้ง ที่ไปตลาดลาดลี
เอาพอเด็ดส่งมาเจ้าได้ส่งให้ข่อยเบิ่งในรูปมีอยู่มั้ย
เออ
เออเออ
มีเด้เนาะ
ไม่ใส่มัน อืม
ฉันเคยส่งอยู่
มันจะมาบังด้วย
ไปติดต่อขายจักรยานดูคนนี้เดียว
พันหา
ไม่ได้ขายดี
ไอ้ตั้งบอกว่า
เรื่อยๆแล้วได้
ว่าแม่นไอ้ตั้งเอาลงนี่ เอ๊ะเดี๋ยวส่งให้มึงบ่อย
อืม เดี๋ยวไอ้ไปเรียนจักรยานมันจะมาไหม
เออ
ใส่เก่าเลยมึงยาว
เอามาแม่พี่ของเจ้าก็มีนี่แม่อันนี้แม่
อหย่าง
กระปุ่นไหม
กูว่าจะมาทุ่มกูกินกูมีแล้วกูเดี๋ยวขึ้นเนี่ย
อ๋อ
หัวงามกูมาฝากเนาะ โอ้กูว่าอยู่ข่อยจะไปของอีต้นกูว่าไม่ไปของอีต้นเรียนหยังเพิ่นเอานี่มาคืนมึงแต่ละถุงของฉัน
มัน
ของหยัง
หลอกมือขึ้น
เดี๋ยวมันจะหลัง อืม
พอดีแล้วฉันซื้อไปหยังจักรยาน โอ้พอดีพอดีงามพร้อม
ใหญ่เนาะมาเปลี่ยน
เอามาเบิ่ง
ลูกหารูปบ่ทันเห็น
ยังคุณพ่อมันจะได้ปะ
เดี๋ยวให้เพิ่นส่งมาบอกเพิ่นอย่างส่งมาเนาะให้รูปแล้วส่งมา
แต่ว่ามีจะต้องเห็นต้นกับว่าได้ใช้ต้นไหม
บ่มีบ่มีฉันเว้าซื่อๆเว้ยบ่ บ่บอกเพิ่นเพิ่นไปจอดอะ
แล้วแม่ก็เห็นอยู่เด้เป็นสีเป็นสีเท่าๆไหม
สีดำๆน้ำตาลน้ำตาลนะสิล่ะ งามพอดีพอดี
เพราะว่า
เอาไปซื้อหม้องอื่นสองพันเก้าก็เด้อ
เออพันหาว่างสิอย่าปาก
ไอ้บิลลี่เพิ่นเอาเงินไปฟันตำรวจอยู่แล้วจังซี้นะ
จะคือลูก
เปล่าเปล่าอืม
โอนตึบเลย
คันหนึ่งเพิ่นขายให้พ่อใหญ่หำแล้วแหม
จักรยาน
คันรถแข่งจักรยาน
มันสูงป่ะ
คันนั้นเพิ่นขายหก
เธอบอกเขาส่งมาตอนนี้
ขายหกพัน
ถ้าเขาให้ตรงเนี้ย
พ่อใหญ่หำซื้อแล้วคันของอ้ายเพิ่นเนาะต้น
อืม
เวลาเขามาขายแล้ว
อืมเอ้า
แบบทีเพื่อกันป่ะ
แต่ว่าอันนี้มันเป็นคันของผู้หญิงพอดีพอดีฉันยังอยากได้อยู่ มันเป็นสีน้ำตาลน่ะล่ะคือต้นว่าน่ะเทาๆน้ำตาลตะแกรงเป็นเทาๆ
โอ้ อืม
ยี่ตัวไปเห็นอยู่ใส่
อืมอืม
เห็นในพ่อใหญ่ตั้ง คือครูต้อมนี่ล่ะ
เนาะ อืมอืมเห็นไหมเออโคตรจำโคตรจำ
อืมครูต้อม
เนาะ แม่ค่ะพี่น้องค่ะ
ลูกไผหยังมาดีแท้ หาซอยได้
เขาบอกแล้วค่ะไม่เคยทำ
ทำช่วยหน่อย
แล้วยังแม่ไม่ใครบ่
ใครเนี่ยบอกใครเนี่ยเจ้า
อืม
พี่น้องแม่ง
อีหยังกับตุมา
กิเลสกิโล
โอ้ไปบอกแล้วเฮา
นี่ดีหญิง
ใคร
ผู้เฒ่าขี้มันบ่สูงแห้ง เห็นไปเลย
เห็นแล้วเออแล้วมาดูหน่อยเออดูหน่อยมาดู
ไอ้นาด โอ้กี้คือเอิ้นแห้งแท้กี้บ่เห็นอ้ายดาราเอิ้น
มานี่
อ่า
มานี่
เป็นหัวโทรศัพท์อยู่
มันบอกอันนี้
อีตัวกินแล้วแซ่บเนาะ
กินทำไม ต้องกินทำไมอืม
กูอิ่มอยู่เลยแต่ไม่จริงเอามาเอาของมึงมากิน
อืม เนี่ยที่หมดเกลือเขา
ผ่านมาเลยก่อนซื้อน้ำนางเหย้า
อืม
มันมาสูงแห้งเนาะ
ใส่มันด้วย
มันพอดีมันบ่สูงสำหรับผู้เฒ่านั่นน่ะ
มันแย่ ที่พอดีผู้เฒ่าบ่จะมา
มันสิบ่ได้ยื้อเลยแม่ดาราเธอเข้าใจบ่
เอ้ย พันเอ็ดซะ
ลอกจอกบ่
อืม
บ่ล็อกจอกดอก
ลอกจอกบ่
เอาแม่ซะสิเอา
ถ่ายรูปล็อกจอกถ่าย
โอ้ย
พอดีเนาะตัวน้องมันพอดีพอดี
เออมันจะขี้เล่นไหม
ถีบน้องแค่บ้าน
เออขี่ไปทางเซเว่นไหม
ผู้เฒ่าก็สิพอดีแม่ดารา
เขาสิขายบ่ล่ะ
ขายได้คนโลกบ่มีผู้ใดขัดขวางเราเลยพร้อมแม่นบ่ต้นตามอีต้นโลด
เราเป็นหัว นี่บ่
เราเป็นหัวหน้าครอบครัว
ตระกูลยา
บ่ตระกูลยาง อันนั้นไหม สิยายลูกยายพันธุ์
เปลี่ยน เออ อ่ะ
แม่สิมาขัดขวางหยังได้กูถาม
ซุปตระกูลยางไม่ภายในแย่
อัปปะ
กูแม่กูก็ลืมตัวละเกี่ยวไหมอันนี้มันไม่ได้อยู่ของเก่านี่
อืม
บอกน้องเขาจะมัน
ไม่ซ่อน เอาไป เออเขากินเยอะนะขอบคุณไม่ใช่ว่าต้องเติมน้ำปลากับเติมมัน
เอา ไปหลอกอยาก
พ่อ มาดูอันนี้ ไอ้คือเขาสาวข่อยว่าของเก่ามากวะ นี่แหม
กูละหาโทรศัพท์กูก็เป็นประสาทเนาะ
เออ
ต้องแท้ยกมือถือปิดเสียงเอง เหรอ กินข้าวอยู่กำลังสิออกไป
โทรศัพท์พญปูสร้างหอดเปิดแอร์ได้ เปิดแอร์ปิดแอร์
มาก่อน
อืม พี่ควรจะเลี้ยงด้วยเดียว
มือว่างนี่มาก่อนแหม บ่ล่ะบ่ได้สอดดอก เขานัดกันแล้วออกมาเลยแล้วกินข้าวก็สิออกไป
แค่ว่าน
ปุ้ยลงมาแล้ว แมน
มาค่ะพี่น้องค่ะมื้อเจ้าค่ะ แซ่บอยู่ค่ะนี่น้อง
อยากกินอยู่ด้วยขอบคุณ
กินอะไรจะไปอุดรไปยังไปกินอุดรต่อค่ะ
แต่ว่าอิ่มแห้ง
เอาโทรศัพท์มาเหมือนดารานี่โทรหาให้
เออโทรถามมันดู พันพัน พันห้าพันห้าบอก
อันเออ
พัน
อืม
พันสามสะอายเขาอยู่ไกลมากเลย จะมีเบอร์เขาอยู่บ่
โทรหาเพื่อนใจ
อ่า
บอกปอบเลยก็บ่รับ
อ่าปลา
เย่ พันสามพันสาม
โอ้ยยังจะไปเจอไหมน่ะนะ
อะไรยัง
ไปสิเอา
มันบ่ดีอันนี้
สไตล์อ่ะ
อันบอกยังว่าเดี๋ยวมันเรียนออกไปยังก็มันกันนี้ก็ได้
พังละสองเจ้า เจ้าไผ่บอกยังไงเนี่ย
น้องฮะ น้องขา
หันโดนนั่นนู่นนี่นั่นหัน ตี
เอาขาแม่คุณอยืนนี่ค่ะ ที่ทุ่งขยะใส่บุกไปใส่บุกบางหันจากกระเบื้องแน่เอาเจ้าขึ้นมาหรอบ่ มันพอใส่คนบอกเมียนคนความสะอาดหมดเจ้า
หลับดีค่ะลูก
เอาคือออกสม
มามาส่ง ไปเจียงหลายเจ้า แล้วถ้ากินย่ำจะไม่ได้ส่ง
อืม โทษใส่ตรงใส่ตัวเราเลยไหม
บ่มี เขาอาจจะบอกอยู่หันแล้วดิ แล้วยังกี่ส่วนเราอยู่
เราต้องเอาเยอะพันจ้ะ
อืม อุ๊ยปอบ
อ่ะปาคือบอกกันดีแท้
อ่าเออ
เอามันตายหรือตีสัว
อ๋อ
โอ้ย
<laughs> ฟิลละ ไว้ยังไง
เอ้ยเตือนเหลืองยังยังบ่บ่ แล้วยัง
ใกล้สิฮอดฟังแล้วนะขอเรียกก่อน
หัว
เรียกหัว
แม่งจะมามักจะเกิดอะไรมั้งยังบ่มัก แล้วทำมักนั่นอยู่
รัวเหีย
อาหารใจปลาคงตายแล้วล่ะ
อืมเนาะ
อืม
เนี่ย
ยัง
แม่งไฟมันบ่
ไม่รู้ยามาขาย
มันไฟหลังมันมีตก
ไม่บ่
อืม มันแม่เขาสืบมันฟีดมาขวบอ่ะ หึ
เอามาใส่บัวผีไผ่
หยิบมาจากสองตัวก็ดู
เออแล้วบัว
มันแย่
อืม
มันเขาสืบแม่งฟิตมาคั่วขายให้เราบ่
มันก็เจ้าเลี้ยง
นี่อย่างอย่างเขาสิจอยแท้
อะไรเนาะ
จอยเนาะ
โอ้ย
ก็มาจบ
จักอยู่ใส่ใส่ สู่ตลาดพันจวนเขาบ่ได้
โอ้ยไม่ได้ยังมันของบ้านเนาะ น้ำหลักลั่นแล้ว
คุณแม่ก็มา
ก็อย่างนี้บุญเนาะ ซุมื้อนี้ไหมแล้วซุมนี้ไปกันกินน้ำข้าวปุ้นนะ ยามบุญจะกินแซ่บเลยเดี๋ยวโดนกิน
สมัยคนบ่ค่อยนิยมเฮ็ดข้าวปุ้นแล้ว เขาขี้คร้าน
เขากินได้อย่างเนาะง่ายๆเนาะ
อืม อ่ะคือมีผักน้ำจิ้มพร้อมเลยนะไม่ต้องไปรอซื้อหลายอย่าง
อืม
สามชุดสี่ชุดแล้วก็จบไปมันจะว่า มันเราไปขี้แล้วบ่
เบื่อเราก็แล้ว โอ้ยขี้กับห้องกี้หมู่ว่านเนี่ยหญิง
เอามาเถอะ
ฮะ
แต่ผู้ลางคนก็มักเฮ็ดเด้ หน่อยแต่ว่าแต่ว่าคนลางคนก็มักเฮ็ดเฮ็ดแปดซ่าเฮ็ดยำเฮ็ดจั่งซี้แหม คนมักเฮ็ด อันคือจั่งยำนี่มันแล้ว
มันไม่เราบ่ได้ยินบ่แย่
<coughs> ขอบคุณแม่ ขอบคุณจ้า <laughs>
ตาลาไปน้ำมึงบ่ตัว
บ่ต้องไปทางเด้อ
เอาลูกไก่กันมาเลยดิ
แม่งมา
ของไหม
ไปยัง ห้องใด
อ๋อ
เอาแล้วมาบ่
อืม
เรื่องที่อะไรเดียว
ฮะ อิหยัง
เอากันที่ละ
ฮะ
แจ้งนาทีแล้ว
สิบสอง
โอ้บัดเถอะ เชิญฉันอิ่ม อืมกินน้ำออกกำลังโอ้พี่น้องค่ะเยี่ยมแล้วค่ะพี่น้อง
บาดทุ
พอกันไม่คลิปหน้าพี่น้องค่ะฝากกดติดตามกดซับกดกระดิ่งแจ้งเตือนตอนรับฟังกันไลฟ์สดพี่น้องค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ